เริ่มต้นที่ปากทางก็คือบวบครับ อ่า อันนี้ดูส้มก่อน เป็นส้ม บวบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบ หอมครับ เขาเรียกบวบหอม นี่ลูกจะเป็นอย่างนี้ บวบหอม มีลูกแล้ว อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมลูกก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มันจะมืดใช่ไหมล่ะ อ่า มันก็จะเป็นลูกเหลี่ยมๆ อันนี้ก็บวบเหลี่ยมครับ ข้างบน เป็นบวบ ครับ ข้างล่างก็จะเป็นผักนะครับทีเนี้ยข้างล่าง ผักกวางตุ้ง ทางนี้ก็ผักบุ้ง ครับ แล้วบวบหอมก็จะออกลูกมาตรงแนงตรงแนงตรงแนง นี่เลยครับ จากแปลงนี้ก็มาแปลงนี้ก็จะมี ถั่วฝักยาวครับกำลังขึ้นอยู่ข้างๆ ตรงกลางแปลงก็จะเป็น ผักคะน้าผักคะน้า เป็นลูกผักคะน้าอันนี้ สำหรับกินลูกแล้วแปลงนี้สำหรับผักคะน้าที่จะกินต้นครับ เนี่ยกำลังงามครับ อ่า ไปเดี๋ยวชมมะเขือเทศ